นอกจากจะกำลังเห่อสมาชิกตัวน้อยของบ้านอย่างน้องวันใหม่แล้ว ที่กองละครพรพรหมอลเวง พระเอกบอยปกรณ์ก็มียอดดวงใจให้คอย take care ล่าสุดพามาแนะนำตัวกับพี่ๆถึงที่นี่เลยล่ะค่ะ
ห้องข่าวสีสันบันเทิงยังสดใส bright มาก เพราะมีคำอวยพรดีๆ ทยอยกันมาต่อเนื่อง ล่าสุดสามพระนางบอยปกรณ์เบลล่ารานี และน้องอันดาจากละครพรพรหมอลเวง ที่กำลังถ่ายทำก็ยังเคลียร์คิวถือกระเช้ามาสวัสดีปีใหม่พี่ๆทีมงานสีสันบันเทิง ก่อนจะอัปเดตการถ่ายทำมาให้แฟนๆได้หูผึ่งกันอีกด้วยค่ะ
เรื่องนี้นะครับก็เป็นการเรียกว่าเปลี่ยน character เป็นคนเรียบร้อยนะครับ ใกล้ๆตัวผมหน่อย <laughs> ธนาเธอยิ้มหน่อยสิ อยู่ต่อหน้ากล้องเธอเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะ ในเรื่องเล่นเป็นใครคะ
เล่นเป็นเมรินค่ะ
เมลินเป็นคนยังไง
คนขี้งอนอ่อนแอ
<laughs>
ความจริงเราไม่ได้เล่นเป็นเด็กค่ะเล่นเป็นตัวเอง แต่ว่ามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวค่อนข้างสูง
มันจะน่ารักตรงที่ว่าทั้งตัวนางเอกด้วยแล้วก็ตัวพระเอกด้วยอย่างพระเอกก็จะแบบงงๆว่าเฮ้ยทำไมเราแบบไปหลงรักหลานตัวเองนะอะไรเงี้ยซึ่งความจริงก็คือตันหยงอยู่ในร่างนี้อะไรเงี้ยครับ
ฝากหน่อย
ฝากละครพรพรหมอลเวงด้วยนะคะ